สวัสดีค่ะ เค้กมาแล้ว วันนี้มีข่าวดีนะคะสำหรับ คนที่อยากมีบ้าน แต่ว่าติดบูโร หรือว่า ไม่พร้อมในการซื้อด้านต่างๆ วันนี้เรียกว่ามีสัตว์ข่าวดีสำหรับทุกคนเลยค่ะ แค่อยากมีบ้านเนี่ยก็ซื้อได้นะคะ เดี๋ยวมาฟังกัน เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ชวนเพื่อนๆก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์นะคะ ยังไงฝากแชร์ด้วยนะคะ
I sit behind this old guitar, picking my breaking heart. Just gotta find the right words to say, 'cause they're gonna pay me someday. Wanna hear you cry, scream their name. Wanna be blinded by the lights on stage. Here's a different drug to get you high. You do it once, you're hooked for life. You're hooked for life.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ชวนเพื่อนๆสักครู่นะคะ ยังไงฝากแชร์ด้วยนะคะ วันนี้มีข่าวดีแน่นอนค่ะสำหรับทุกคนเลย เดี๋ยวนี้การแชร์มัน มันเปลี่ยนแล้ว เลยแชร์ช้านิดนึง สักครู่เดียวนะคะ
I sit behind this old guitar, picking my breaking heart.
ฝากแชร์ก่อนนะคะ สักครู่เดียว
Just gotta find the right words to say, 'cause they're gonna pay me someday. Wanna hear the night scream down. Wanna be blinded by the lights on stage. It's a different drug to get me high. You do
ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ค่ะ ยังไงฝากแชร์ด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ เดี๋ยวขอแชร์แป๊บเดียว เดี๋ยวเริ่มแล้วนะคะ แป๊บนึงนะคะ ยังไงฝากช่วยแชร์ด้วยนะคะ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ เมาส์มันไม่ค่อยทำงานแป๊บนึงนะคะ
I sit behind this old guitar, picking my breaking heart.
มาแล้วค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ อย่างนี้ค่ะ ก็เมื่อกี้เขียนโพสต์ไว้ใช่ไหมคะ เขียนโพสต์ไว้ว่า อืม ไม่เป็นไร เมื่อกี้นี้เขียนโพสต์ไว้ว่า ข่าวดีสำหรับคนที่อยากมีบ้านนะคะ สามารถซื้อได้ทุกคน ใช่ไหม ใช่แหละนะ พอดีมันไม่ขึ้นหัวข้อแล้วอะ สามารถซื้อได้ทุกคนไม่ว่าจะติดบูโรหรือว่าอาชีพอะไรก็ตาม แล้วใช้เอกสารง่ายมากด้วยนะคะ ใช้เอกสารน้อยมาก มา มาดูกันเลยว่าทำได้ยังไงนะคะ ก็คืออย่างนี้ค่ะ วันนี้พอดีเค้กน่ะ ไป ดิวกับผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งไว้นะคะ สำหรับเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยเพราะว่ามีหลายๆคนที่แบบว่า สามารถผ่อนได้อะแต่ว่าเขา มีประวัติติดบูโรแล้วก็ บางคนแบบว่า รายได้ไม่ไม่แน่นอนนะคะ อะไรเงี้ยอาชีพไม่ได้ก็คือ ก็คือจะมี ลูกค้าหลายๆท่านน่ะที่ไม่สามารถเข้าไม่สามารถ ไม่สามารถซื้อบ้าน โดยผ่านธนาคารได้ค่ะ อันเนี้ยก็จะเป็นการกู้ซื้อบ้าน สเต็ปเหมือนธนาคารเลยนะคะดอกเบี้ยถูกกว่าด้วย ถ้าณตอนนี้นะ แต่ว่าคงไม่ได้ถูกกว่าดอกเบี้ยโปรโมชั่นแต่ว่าถูกกว่าดอกเบี้ยปกติลอยตัวของธนาคารนะคะ แล้วก็ทำไมทำไมถึง ทำไมถึงติดบูโรก็ซื้อได้อาชีพอะไรก็ซื้อได้แล้วทำไมถึงใช้เอกสารน้อยกว่าก็คือว่าตัวเนี้ย เขาไม่ไม่ใช่ธนาคารนะคะ ถ้าศัพท์สากลทั่วไปเขาจะเรียกว่า non bank นะคะ ตรงนี้จะเป็นนายทุนนะคะก็เป็นนายทุนปกติเหมือนกับ เคยได้ยินไหมคะที่ที่ว่า นายทุนรับฝากขายรับ รับ รับอะไรนะคะ รับขายฝากรับจำนองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวเนี้ยจะเป็นแบบนั้นก็คืออ่าเราก็ใช้สินเชื่ออีกประเภทหนึ่งที่ไม่ใช่สินเชื่อธนาคารจะเป็นสินเชื่อจากนายทุนโดยตรง เพราะฉะนั้นอ่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะเพราะฉะนั้นอ่ะการพิจารณาเนี่ยไม่ไม่มีการเช็คประวัติบูโรไม่ดูเลยนะคะ จะติดบูโรก็ซื้อได้ หรือว่า ไม่ว่าอาชีพอะไรก็ซื้อได้ไม่ไม่เช็คอาชีพด้วยนะคะ ไม่เช็คไม่เช็คอะไรเลยก็แค่อยากมีบ้านก็สามารถซื้อได้เลย แต่ว่าตอนนี้นะคะยังอยู่ในขั้นตอนเจรจาดิวอยู่นะคะก็คืออ่าแต่ว่า แต่ว่านายทุนท่านเนี้ยสนใจนะคะ ก็คือเดี๋ยวถ้าเจรจาเรียบร้อย ก็คร่าวๆเนี่ย คร่าวๆตอนนี้นะคะ ก็ คร่าวๆตอนนี้เนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ก็น่า น่าจะสามารถทำได้ แต่ว่าใน ในขั้นตอนที่จะต้องเจรจาดีลกันก็คือ จะขอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือไม่ดาวเลย แต่ว่าตรงนี้ยัง ยังไม่สรุปแล้วก็ยังไม่ confirm นะ ได้แต่มาแบบ บอกข่าวดีให้ดีใจไว้ก่อน เดี๋ยวพอสรุปทุกอย่างเรียบร้อย เดี๋ยวจะมาแจ้งอีกทีนึงว่าเริ่มรับแล้วเมื่อไหร่ จริงๆแล้วตรงนี้ ในส่วนของรถนะเขามีมานานแล้วนะคะ แต่ในส่วนของบ้านเนี่ยยังไม่มีนะคะ แต่ว่าหมู่บ้านเราจะทำเป็นที่แรกเลยนะคะ ดีไหมคะ อันนี้ก็เพราะว่าอยากให้เพื่อนๆทุกคนที่อยากมีบ้านหลังแรกเนี่ยได้มีบ้านสมใจนะคะ ก็อันนี้เป็นข่าวดี ตอนนี้ก็กำลังอยู่ในขั้นตอนการดีลแต่ว่าโอกาส โอกาสในความเป็นไปได้ ก็คือซื้อได้แน่นอนอ่ะ เป็นไปได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว แต่ว่าคราวนี้ จะกู้ได้ร้อยไหม หรือว่าจะตกลงที่กี่เปอร์เซ็นต์ เดี๋ยว คุยเรียบร้อยสรุปแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะมาแจ้ง แล้วก็จะได้ช่วยเพื่อนๆล็อตแรกเลย แล้วก็ถ้าใครสนใจ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ ลงว่าสนใจไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวถ้า ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะปล่อยกู้แล้ว จะแจ้งกับ ท่านที่ลงว่าสนใจเป็นเคสแรกๆเลยค่ะ แต่ว่าการกู้อันนี้ก็เฉพาะหมู่บ้านของเรานะคะ คือ ดิฟเฟอเรนซ์ เท่านั้นนะคะ เนี่ยค่ะ นี่เป็นบ้านเรานะคะ ราคา หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท บนเนื้อที่ ห้าสิบ ตารางวา ร้อย ตารางวานะคะ แล้วแต่โครงการ ตอนนี้ก็มี สาม โครงการที่ปทุมนะคะ ที่เป็น ที่เป็นราคาเดียวกันนี้ จะมี ลาดหลุมแก้ว ลาดหลุมแก้ว แล้วก็คลองสี่ คลองห้านะคะ สำหรับลาดหลุมแก้วแล้วก็คลองสี่เนี่ยจะเป็นร้อยตารางวา ส่วนของห้าเนี่ยจะเป็นห้าสิบตารางวา เพราะว่าที่แพงกว่ากัน ค่อนข้างเยอะ นะคะ แล้วก็จะมีโครงการนี้ฝากไปด้วยนะคะ โครงการนี้ อันนี้เป็นที่อำเภอเมืองสุพรรณนะคะ จะเป็น เนื้อที่ถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้า ตารางวา แล้วก็มีต้นมะม่วงให้ด้วย ต้นมะม่วงซึ่งโตแล้วนะคะ พร้อมเก็บทานหรือเก็บขายได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นจุดเด่น จุดเด่นของแบบบ้านเรานะคะ ก็คือมีทางขึ้นลงสำหรับรถวีลแชร์ แล้วก็เนี่ยรอบๆบ้านเนี่ยเราจะเน้นกระจก เห็นไหมคะ นี่เนาะจะได้ชัดไป เราจะเน้นกระจกเป็นส่วนใหญ่เพราะว่า คิดว่าคนที่ชอบพื้นที่กว้างๆเนี่ยน่าจะชอบปลูกต้นไม้นะคะ แล้วก็จะ ทำเป็นกระจกให้ ชมสวน จะได้อยู่กับต้นไม้ร่มรื่นเหมือนกับอยู่รีสอร์ท ทุกวันเลยนะคะ ถ้าใครชอบต้นไม้ก็ ต้องถูกใจแน่นอน อันนี้ก็เป็นภายในผังภายใน ผังภายในบ้านนะคะ ก็จะมีหนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว และหนึ่งห้องรับแขกกับห้องโถงที่ติดกับห้องรับแขกนะคะ ซึ่งกว้างพอกับห้องนอนเลย สามารถกั้นเป็น ห้องนอนอีกห้องนึงได้เลย หรือว่าจะกั้นเป็นห้องอเนกประสงค์ก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าใครคิดว่าเอ้ยกั้นยากไหมยังไงสวยไหมแบบไหนก็ย้อนกลับไปดูเมื่อวานได้เลย จะมีแบบการกั้นห้องไว้ให้ค่อนข้างหลากหลายนะคะ สวยงามทีเดียว ก็วันนี้ก็มาแจ้งข่าวดีไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวสรุปยังไงถ้าสามารถ สรุปเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะให้ยื่นกู้แล้ว เดี๋ยวจะมาแจ้งทันทีเลย แต่ถ้าใครสนใจก็ลงสนใจไว้ตรงนี้ก่อนได้นะคะ ตอนนี้ของเราทุกทุกเฟส อ่า ตอนนี้ของเรามีสี่โครงการนะคะ โครงการละแปดหลังใครสนใจก็จองเข้ามาได้นะคะ อย่างนั้นวันนี้เค้กก็ลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่พรุ่งนี้ เพื่อนๆอยากรู้อะไรเกี่ยวกับบ้าน เกี่ยวกับสวน เกี่ยวกับปัญหาเรื่องบ้านอะไรอย่างนี้ หรือว่าอยากจะให้พูดคุยเรื่องอะไร หรือว่าปัญหาเกี่ยวกับการจัดไฟแนนซ์ การรีไฟแนนซ์อะไรเงี้ย ที่เกี่ยวกับบ้านทุกอย่างเลยค่ะ คอมเมนต์ไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ จะเค้กจะได้ รู้ว่าเพื่อนๆสนใจเรื่องอะไร จะได้เอามา ทำตอบคำถาม หรือว่าเอามาทำให้ตรงกับความสนใจของเพื่อนๆนะคะ งั้นวันนี้ก็ลากันไปก่อนค่ะ หลับฝันดีนะคะ รักนะคะ บ๊ายบาย